นิยายอิงประวัติศาสตร์ เรื่อง นครแลลับ ตอน ยอดขุนศึกแห่งเมาริยะ ผลงานเขียนของชัดพิสิทธิ์ พงษ์สุวรรณ บทที่สิบเอ็ด ออกรบ เวลาเพียงห้าบาท ก็สามารถตีค่ายอังวะที่ธนบุรีแตก การตีค่ายอังวะครั้งนี้นั้น เรือรบหนึ่งร้อยลำ ยังลอยอยู่บนผิวน้ำอยู่เลย ทั้งนี้เป็นเพราะพวกสยามที่อังวะเกณฑ์เข้าค่ายนั้น รู้ว่าทัพพระเจ้าตากสิน ยอดนักรบแห่งสยาม นำทัพมา ก็พากันลุกขึ้นก่อกบฏภายในค่าย พวกทหารอังวะที่คุมอยู่มีกำลังน้อยกว่าพวกเชลยมาก แต่นั่นไม่สำคัญเท่า แค่ชื่อเสียงของพระเจ้าอยู่หัว นั้นก็สร้างขวัญและกำลังใจอย่างมหาศาล ให้กับเชลยสยาม กล้าลุกขึ้นมาสู้กับพวกอังวะอีกครั้ง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ บัดนี้พวกอังวะที่ค่ายธนบุรีนี้ ได้ขึ้นเรือหนีออกจากค่ายไปหมดแล้วพระพุทธเจ้าข้า ขุนชำนาญเข้ามาทูลรายงานแผนการรบ เราเพียงลอยลำแล้วใช้ปืนใหญ่ปืนยาวเข้ายิงเพียงเท่านั้น การที่พวกอังวะหนีไป คงเป็นเพราะชาวเราที่อยู่ภายในค่าย ช่วยกันจับอาวุธเข้าขับไล่เป็นสำคัญ คุณหลวงนำเรือพระที่นั่งเข้าฝั่ง เราจะออกเยี่ยมราษฎรชาวค่ายธนบุรีนี้ ขุนชำนาญ เจ้าจงเบิกเสบียง ข้าวปลาอาหารแห้ง มาให้พวกชาวค่ายนี้ด้วย รับด้วยเกล้าพระพุทธเจ้าข้า หลวงพิชัยอาสา สั่งเป็นสัญญาณให้เรือพระที่นั่ง กับเรือทหารรักษาพระองค์เข้าเทียบท่า ทันทีที่เข้าเทียบท่าได้ ชาวค่ายทั้งชายหญิง ต่างพากันมาเฝ้ารับเสด็จ พระเจ้าอยู่หัว ทรงเดินนำเหล่าทหาร มีฉัตรและธงรบตามเสด็จ เป็นเครื่องหมายว่า พระองค์ทรงเป็นเจ้าเหนือหัว ชาวค่ายเห็นดังนั้น ก็พากันถวายบังคม สภาพของชาวค่ายนั้น ไม่ต่างอะไรจากเชลย ที่ผู้คุมเก็บไว้ใช้งาน เสื้อผ้าสกปรก เนื้อตัวเต็มไปด้วยฝุ่นดิน แต่ใบหน้าของพวกเขาในเวลานี้ เปี่ยมไปด้วยแววตาแห่งความหวัง รอยยิ้มครั้งแรก ตั้งแต่ถูกเกณฑ์มาเป็นเชลย ฉายออกมาให้เห็น ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ เสียงดังกึกก้องไปทั่วค่าย พระเจ้าอยู่หัว ตรัสด้วยสุรเสียงที่เปี่ยมด้วยเมตตาว่า ดูก่อนชาวสยามทั้งหลาย บัดนี้พวกเจ้าทั้งหลายได้กลับคืนความเป็นไทยอีกครั้งหนึ่งแล้ว ทั้งนี้เพราะพวกเจ้านั้นมีความกล้าหาญเอาชนะพวกอังวะลงได้ เรารู้สึกเสียใจยิ่งนัก ที่มาพบพวกเจ้าล่าช้า ทำให้พวกเจ้าลำบากไม่น้อย แต่มาบัดนี้ พวกเจ้ากับเราจะช่วยกันสร้างแผ่นดินขึ้นมาใหม่ ขอให้พวกเจ้าจงช่วยกันประกาศออกไปเถอะว่า บัดนี้ สยามได้กลับคืนความรุ่งเรืองอีกครั้ง ขอให้ชาวสยามที่หลบหนีพวกอังวะทั้งหลาย กลับคืนถิ่นฐานบ้านเรือนดังเก่า มาร่วมกับพ่อ มาร่วมกันสร้างบ้านแปลงเมือง ให้กลับมาเป็นดังการก่อน ชาวเชลยในค่ายที่ได้ยินดังนั้น ก็ต่างพากันร้องไห้ ด้วยความปลื้มปิติใจ ประหนึ่ง เหมือนลูกถูกรังแก แล้วผู้เป็นพ่อเข้ามาช่วย ขุนชำนาญ เจ้ากับทหารห้าร้อยจงนำอาหารแจกจ่ายชาวค่ายเหล่านี้ และคอยรับลาดที่หนีออกจากเมืองเมื่อข่าวเสียกรุงที่นี่ รับด้วยเกล้าพระพุทธเจ้าข้า คุณหลวง พวกเราจะออกเรือไปตีค่ายโพสามต้นกันในคืนนี้ ขอเดชะ พระอาญามิพ้นเกล้า หลวงราชเสน่หา กับหลวงยกกระบัตรเข้ามาเฝ้า พ่อด้วง บุญมา จะมาอาสาเราออกรบหรือ พระเจ้าอยู่หัว แค่เห็นอาการของยอดบุรุษทั้งสอง ก็เข้าใจความในเป็นอย่างดี หม่อมฉันทั้งสอง จะขออาสาออกตีค่ายโพสามต้น ของเจ้าซุกี้นายกองมอญ ตามที่พ่อพัดกราบทูล พวกมันมีกำลังสามพันนาย แต่แบ่งค่ายออกเป็นสองค่าย มีแม่น้ำคั่นกลาง หม่อมฉันกับน้องชาย จะขอเข้าตีค่ายฝั่งตะวันออกก่อน แล้วจึงเข้าตีค่ายฝั่งตะวันตก ข้าพระพุทธเจ้ากับน้องชาย ขอเวลาไม่เกินสามวัน จะนำหัวไอ้มอญกบฏมาถวายพระพุทธเจ้าข้า พระอาญามิพ้นเกล้า หม่อมฉันขอตามคุณหลวงทั้งสองออกรบในคราวนี้ด้วย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ นายกองหนุ่มกับหัวหมู่ทั้งสี่ขออาสาออกศึก พร้อมท่านอาจารย์กับท่านอาบุญมา แววตามุ่งมั่นนั้นทำให้พระเจ้าอยู่หัวแย้มพระโอษฐ์ออกมาแล้วตรัสว่า ทั้งพี่น้องเรา ทั้งลูกเรา นั้นต่างภักดียิ่งนัก เรานั้นนับว่ามีโชควาสนาดีกว่าผู้ใด รับราชโองการ หลวงยกกระบัตร หลวงราชเสน่หา เจ้าทั้งสอง จงนำทัพสองพัน ยกไปตีค่ายโพสามต้น ภายในสามวัน ถ้าพวกเจ้ายังไม่มา เราจะยกทัพหลวงไปช่วย เป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้พระพุทธเจ้าข้า ด้วยเหตุนี้ ทัพหน้าที่นำโดยคุณหลวงยกกระบัตรกับหลวงราชเสน่หา พร้อมนายกองหนุ่ม นายกองเสง หัวหมู่ทั้งสี่ พลทหารอีกสองพันนาย จึงเคลื่อนขบวนเรือรบยี่สิบลำ ออกจากค่ายธนบุรีในวันนั้นเอง เราจะเข้าตีค่ายฝั่งตะวันออกก่อน เพราะที่นั่น ค่ายถูกสร้างด้วยไม้ มีทางเข้าค่ายได้หลายทาง อยู่ห่างจากค่ายฝั่งตะวันตกถึงยี่สิบเส้น เราจะให้นายกองเสงคุมทัพเรือ พลปืนใหญ่ ปืนยาว คอยยิงตัดทางพวกค่ายฝั่งตะวันตก ไม่ให้พวกมันเข้ามาช่วยค่ายฝั่งตะวันออกได้ถนัด ส่วนเรากับบุญมาจะนำกำลังที่เหลือปนค่ายตะวันออกในตอนค่ำวันนี้ หลวงยกกระบัตร กับหลวงราชเสน่หา วางแผนเข้าตีค่าย กระผม ขอออกเป็นกองหน้า เข้าปล้นค่ายในครานี้ขอรับ นายกองหนุ่ม กับหัวหมู่แก้ว หัวหมู่สีขันอาสา ดีละ พ่อจะให้เจ้า นำกำลังสองร้อย เข้าค่ายทางใต้ ทิศนั้น เป็นคูค่าย ติดแม่น้ำ เจ้าจงเข้าค่ายให้จงได้ แล้วเปิดประตูค่าย ส่วนพ่อ กับท่านอา จะคอยทำทีว่า จะเข้าค่ายทางทิศเหนือ ล่อพวกมันไว้ให้ เมื่อเข้าค่ายได้ เจ้าจงเปิดประตูค่ายทางทิศเหนือให้พ่อ ขอรับท่านอาจารย์ นายกอง รับคำสั่ง การรบแบบกองโจรนั้น กองอาสาชำนาญที่สุด เพราะฉะนั้น งานนี้ จึงเป็นงานที่ทหารในกอง รู้งานเป็นอย่างดี เรือทั้งยี่สิบลำ เทียบท่า ส่งทหารราบ กับกองอาสา นายกองหนุ่มขึ้นฝั่ง หลังจากนั้น กองเรือ ก็บ่ายหน้าทอดสมอ ใกล้ระยะปืนใหญ่ นายทหารราบ กับกองอาสา แยกกัน กองทหารราบ เข้าทางทิศเหนือ กองอาสา ดำน้ำไปทางทิศใต้ นายกองหนุ่ม ใช้กสิณสร้างหมอกขึ้น รอบค่าย ทำให้พวกทหารในค่าย มองไม่เห็นความเคลื่อนไหวภายนอกค่าย เมื่อได้ระยะ หลวงยกกระบัตร กับหลวงราชเสน่หา ก็ให้ทหารราบหนึ่งพัน จุดไฟ ยิงปืนเข้าค่ายทันที ปังปังปัง เสียงปืนเสียงกองรบดังไปทั่ว ทหารทั่วค่ายตะวันออก พากันตกใจ และต่างพากันประจำหอรบทันที สัญญาณไฟ ขอความช่วยเหลือ ถูกส่งไปยังค่ายตะวันตก แต่ด้วยหมอกที่หนา สัญญาณนั้น จึงไม่ชัดนัก ทำให้พวกค่ายฝั่งตะวันตก ล่าช้าที่จะส่งกำลังมาช่วย แต่เมื่อรู้ตัว จะออกนอกค่าย ก็ถูกทัพเรือของนายกองเสง ใช้ปืนใหญ่ยิงตัดหน้า เสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วคุ้งน้ำ กองอาสาได้สัญญาณ ก็เข้าปล้นค่ายทางทิศใต้ สามารถเข้าค่ายทางคูน้ำได้โดยง่าย เมื่อเข้าค่ายได้ ก็รวมกลุ่มกัน ตั้งขบวนเป็นรูปศร ทะลวงตัดกลางค่ายทันที เพื่อพระเจ้าอยู่หัว นักรบกล้า กองอาสาทุกคน ชักอาวุธประจำกาย ติดตามนายกองหนุ่ม เข้าทะลวง ไปจนถึงประตูทิศใต้ ได้โดยไม่ยาก เพราะด้วยฝีมือเพลงดาบ กับกสิณของนายกองหนุ่มในเวลานี้ จะหาใคร ในค่ายเป็นคู่ต้านทานนั้นยากยิ่งนัก นายกองหนุ่มใช้ดาบสองมือด้วยความว่องไวและแม่นยำ พี่แก้ว เปิดประตูค่ายก่อน กระผมจะยันพวกมันไว้ให้ หัวหมู่แก้วนำกำลังยี่สิบนาย เปิดประตูค่าย เพียงอึดใจประตูค่ายก็ถูกเปิดออก พ่อทองด้วงกับท่านอาบุญมาที่ตั้งขบวนห่างออกไปอีกห้าเส้น เห็นประตูเปิด ก็พากันเข้าค่าย ด้วยเหตุนี้ ก็ตีได้ค่ายฝั่งตะวันออก ก่อนรุ่งสางวันนั้นเอง เราจะเข้าตีค่ายฝั่งตะวันตก ในเที่ยงวันนี้เลย บุญมาสั่งให้ทหารเตรียมบันไดปีนค่ายให้มาก เราจะปีนค่ายฝั่งตะวันตก ทางฝั่งเหนือ ส่งสัญญาณให้ทัพเรือหยุดยิง ตะวันตรงหัวเมื่อใด สั่งยิงใหม่ และเวลานั้น เราจะปล้นค่ายพร้อมกัน หลวงยกกระบัตรวางแผนตีค่ายฝั่งตะวันตกทันที ทหารทุกคนต่างมีขวัญและกำลังใจเป็นอันมาก เพราะความเป็นเอกราช อยู่ไม่ไกล ห่างแค่ฝั่งน้ำกั้นเท่านั้นเอง